ไปกัน ลงมาตรงนี้นี่แหละ ลงมา
Enemy soldier incoming. Primary objective is to eliminate all targets.
อืมไปก่อนเลยคนแรก โอเค ไอหมอนี่คิดจะมาฟาร์มที่เดียวกับเรางั้นเออ อือหือ เสร็จนะเสร็จไป หนึ่งครับผม
Hostile U A V in the area.
ถือว่าทำได้ดีนะ เฮ้ยอันนี้เราไม่ ไม่ใช้แล้วนะฮะ โอเคลงล่างกัน อ่าแอสเซลเยี่ยม อืม
Enemy U A V active. Enemy dropping into the A O.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอ้ โหมีคนโดดมาอีกแล้ว ยัดเกาะก่อน โอเค อย่าลอยไปไหน อืมเต็มเต็ม headshot <laughs> ไม่ทดสองทดสอบมาแล้วอัดลงเลยแล้วกันแมตช์นี้ฮะ เดี๋ยวนะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะหมอนี่ วัด อะไรของเขาเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ถือว่าทำได้ดีฮะ เก็บไปสามเลยวันนี้ต้นเกม โอ้โหตอนแรกว่าจะอัดเป็นแบบว่า ทดสอบนะครับทดสอบการอัดคลิปแต่ว่าฟอร์มเทพฮะจัดไปเลยแล้วกัน อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ part นี้ เขาเรียกว่ามัน <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ฮะมันเป็นเสียงที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ ก็พยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะ โอเคมา เก็บเกี่ยวทรัพยากร ข้างล่างนี้มันน่าจะลงไปแบบยาวๆเลยใช่ไหมเนี่ยงั้นผมว่าเราซุ่มจากข้างบนก่อนก็น่าจะดีนะ อืมผมว่าน่าจะได้เลยแหละ แล้วก็เอ่อ อืม ดักไว้ฮะเผื่อมีคนแบบว่าย่องตามหลังเรามา ยิงยับเลยหมอนั่นไหนวะ โดน ไม่โดนเหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไง ไม่โดนอ่ะได้ไงอ่ะ เผื่อระยะก็ไม่โดน นั่นแรกทำไมมันโดนวะ แน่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  ลงไปแล้วฮะ <laughs> ต้องบอกก่อนแล้วผมไม่เก่งตะไนขนาดนั้นนะฮะ แบบนี้เรียกว่าไม่เก่งเลยแหละ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย ตั้งแต่หมอนี่มันน่าจะเปิดได้สไนเนาะเมื่อกี้ เออเนี่ยกระสุนว่าอยู่มันหายไปไหนหมด โอเค เอ่อ <laughs> ไอตัวที่มัน ร่อนลงมาไปไหนแล้ววะเนี่ยไม่มีใครมาแบบว่า เอาหอใช่ไหม อืม อาจจะมีเสียงรถ แบบว่ามอไซค์รถยนต์ผ่านก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะแหมต้องย้ำหน่อย <laughs> เผื่อมีบางคนรำคาญนะครับ ไป โอเค ผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเกือบ <laughs> เกือบสไลด์ลงไปแล้วไง รอดูฮะ เอ่อเดี๋ยวนะ โอ้โหแทบจะกลางวงเลยครับผม โอเคถือว่าเราอยู่ตรงนี้ยาวๆก็ได้นะ โอ้โห <laughs> รถระเบิดนะใครยิงวะน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัวลอยกันเลยทีเดียวฮะ โอเคก็ปล่อยเข้าไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงจนระเบิดอะ มาเก็บไหมไม่มา หนุนน่าจะอยู่ไกลๆกันนะนะ โอ้ airdrop เห็นไหมโอ้ลงเยอะเลยฮะฝั่งนี้ supply ซุ่มดีกว่า มันลงตรงไหนบ้างเนี่ยตรงนี้ โอ้ย อยู่ไกลไป แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มองไม่เห็นนะครับ ไอ้หมอนี่ รอนานๆว่าจะจะบั่นทอนหัวใจ ไหนวะนู่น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  เฮ้ย ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงหรือมันต้องเล็งเผื่อเหรอ ไม่รู้อ่ะ ยิงไม่เป็นนะครับ <laughs> อาจจะต้องเล็งเผื่ออย่างงี้ป่ะ อืม ไหน เล็งนานไม่ได้นะเดี๋ยวมันรู้ตัว เออ แย่ชะมัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นกเหรอโอ้โหเฮ้ยรบกวนสมาธิจริง <laughs> ไม่มีอ่ะ ไม่เจอ โอเครอเข้ามาใกล้ๆมากขึ้นแล้วกันนะ เรียกว่าเราจะซุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละคือ position มันดีมากเลยนะครับ มีคนอะไรอ่ะ อืมให้โดน กลับมาตรงนี้อีกแล้ว <laughs> โอเคไม่มี ไปไหนแล้วฮะนี่นี่ด้านล่างอ๋อนก มันกวนใจดีเหลือเกินไอ้พวกนกเวร นี่
Dropping into the area. Watch the skies. Gas is closing. Get to the new safe zone.
โอเค ยังอยู่ในวงฮะ โอ้บึมบัมบึมบัมนู่นนู่นยังยิงอัดอยู่เลยปะเนี่ย ยิงไปไหนของเขาเนี่ย ส่วนคนนี้ก็ หนุนไปนู่นแล้วไปด้วยความรวดเร็ว อีกเดี๋ยวเราก็คงจะได้ย้ายไปแล้วแหละฮะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเคใส่ไว้ นู่นนู่น อืม เอ้ย เอ้ย <laughs> แน่ยึกยักโดดขึ้นโดดลงนิสัยไม่ดี น่าจะลงไปแล้วฮะ คือต่อไปนี้จะเป็นฝ่ายเราและที่เป็นเป้าเพราะว่าเราต้อง <laughs> มุ่งไปทางนั้นน่ะนะ แย่ชะมัดเลย แต่ว่าทำไงได้ครับผมมันก็ต้องไปนะวงบีบ อืม มาเปล่า โอ้โห ไปโดน ไหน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  มันยิงยังไงให้โดนไหมเนี่ยสไนเนี่ย ไม่โดนนะเนี่ย <laughs> ไม่โดนอ่ะ หลบดีกว่า ยิงไม่โดนครับผม ผมยิงไม่แม่นอ่ะยิงไม่เป็นเลยอ่ะสไน นี่ฝึกเล่นอยู่ เออ <laughs> อ่ะดูดูดูเขายิงหน่อยฝึกฝึกฝึกดูเขายิงฮะ เนี่ยผมยิงไม่โดนเลย มันต้องเล็งให้ตรงเหรอไม่ได้เล็งเผื่อเหรอไม่รู้ฮะอันนี้
Fight for your chance to redeploy.
มา เข้าคุกอีกแล้วเหลือยี่สิบกว่าคนนะ หวังว่าเราจะรอดออกไปได้นะฮะ อะไรของเขาเนี่ยฮะอยู่เฉยๆไม่เป็นไง <laughs> มาหวัดดีกิริสูตร อะไรเนี่ยลูกซองเหรอ เวนละ double เหรอวะ นั่งรอเลย หุยเวนละ อยู่ด้วยกันไว้เพื่อน โอ้โหเพื่อนไม่ช่วยยิง <laughs> จบมาโอ้โห โอเคฮะมาต่อกันอีกเกมครับผม เออ <laughs> จริงๆแล้วผมอัดไปแล้วนะฮะแมตช์หนึ่งแต่ว่า เป็นไรไม่รู้ครับผมโปรแกรมอัดมัน ไม่ ไม่อัดภาพมาด้วยนะฮะ เป็นอะไรของมันก็ ไม่รู้อ่ะ
Positive I D on multiple strongholds.
มีคนมาล่า ผมด้วยนะ
Locations are marked on your attack map.
นี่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 น่าจะใช่นะคนนี้เนี่ย ขับรถมาด้วย ร้ายกาจจริงๆนั่นนั่นเอ้ย
Contract failed. You lost the objective.
โอ้โหแล้วมีมุมยิงอย่างดีด้วยนะ <laughs> อือหือพี่เล่นโผล่มาแค่หัวอย่างนี้ผมจะยิงยังไงล่ะครับ <laughs> เยี่ยมมา วัดกันหน่อย โดนไปเลย ไหนยิงไร อือหือมันมันโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่วยหน่อยดิเพื่อน เออ แง่ได้กลับคืนมาฮะเพื่อนเราช่วยชีวิตไว้ทัน โอ้โหฟาดไปสองสามทีไม่ตุยได้ไงวะหมอนั่น ลงไหนทีวะเนี่ย ลงนี่แล้วกันมา รอดไม่รอดนะโอ้โห โอเค หลังคามีอะไรมีเกราะ เมื่อกี้ไม่น่าไปเล็งนึกว่าเขาไม่เห็นเราฮะแล้วก็ไป โผล่หัวออกไปซะนานเลย อะไรวะเนี่ย submachine gun โอเค submachine gun อีกแล้วโอเคเหมือนเดิม ไป ไปหวังว่าจะยังไม่มีใครมานะแถวนี้ อืมเป็นสัญญาณที่ดีฮะโอเคเอ่อ snipe เยี่ยม เน้น quick scope เอ่อโอเคมาเฮ้ยนี่นี่นี่ นี่สะสมไว้โอเคฮะ เก็บของนี่ เอ่อ ตอนนี้โอเค เอามาอีกเยี่ยม ไป ลุย โอ้โห เมื่อกี้อยู่ดีๆเขาก็เดินมายิงฮะ คือผมหมอบอยู่งี้เลยนะเนี่ย โอ้โหนี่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  เห็นได้ไงอ่ะ โอ้โหถามจริงพี่ครับ อืมเอาปืนมาใช้เลยมา มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีอะไรบ้างหน้ากากสวย เกราะเอามาอีก โอเค เต็มละแค่นี้แล้วกันขอบคุณมากโอ้โหอยู่ดีๆก็มีคนมาแจกของฮะบ้าไปแล้ว เกือบตาย เห็นได้ไงวะเนี่ยถามจริง โอเคเอ่อโอ้ยอย่างโล่งเลย <laughs> กดอัดไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้แหมถ้าอาจจะเป็นการแบบว่า payback ที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ โอเค ไปไปไปอย่ามีใครอยู่ในหอคอยก็พอ หืม ข้างหลังยิงกันอยู่เลยนะ แต่เราไม่สนใจฮะไปดีกว่า
Enemy U A V overhead. Got gas inbound.
โอ้โหแล้วบีบไปนู่นเลย เฮ้ยอย่ามีใครมานะด้านหลังเนี่ยอย่านะโว้ย โอเคฮะไป เอ่อวิ่งต่อไป โอเคอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ไกลมากนะ มีใครมาหรือยังวะเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยอย่าเชียว อือหือประตูเปิดแล้วด้วย โคตรอย่างโล่งเลยฮะด้านหน้าเอ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบึ้มกันฮะ บึ้มกันอยู่งั้นแหละหืมหืมหืม หลังไหนวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กล้าเข้าแฮะ โอ้แต่ว่าโคตรโล่งเลยว่ะตรงนี้ <laughs> โล่งมากฮะ เอ่อ จะอยู่นี่จริงเหรอ โอเคอย่างน้อยก็มีหน้ากากกันแก๊สอยู่นะ แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าโดนใครส่องค่อยวิ่งหนีฮะ <laughs> หวังว่าจะไม่โดน one one headshot นะ one shot one kill มา บีบมาเลยเต้าวง นู่นนู่นนู่นอยู่ไกลๆมีอยู่ แต่ว่าเออน่าจะยังไม่มีพิษสงอะไรกับเรานะตอนนี้ยังไม่มีพิษมีภัยอะไร นะเขาก็วิ่งหนีวงอยู่ ระวังตัวใกล้ดีกว่าตอนนี้ เยอะติด มีเปล่ามีเปล่าไม่มีโอเค ไปฮะ ลงล่างดีกว่าวะ ไป ลงล่างน่าจะโอเคกว่านะ คิดว่า อ้าว ยิงกันแล้วตรงนั้น ใส่กันแล้วฮะ เรื่องของคุณแล้วกัน ผมไม่ยุ่ง โอเค มา อุ้ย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  ยิงยับเลยพวกนี้ โอเค เข้าบ้านก่อน เยี่ยม เอ่อ อืม เก็บมา อ๋อ เก็บมาแล้วนี่หว่า โอเค โอเค ทุกอย่างเต็มฮะ ยังต้องไปอีก แง้มดูหน่อยแล้วกัน เอ่อ นี่ข้อดีของ <laughs> Air Strike ฮะ เราสามารถหยิบมาเป็น เอาไปละ โอเค ช่างแล้วกัน เอ่อ โอเค อย่างน้อยก็หวังว่าจะไม่มีใครตามหลังเรามานะ อย่านะโว้ย เฮ้ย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  เอาเหรอ ไหนละ เฮ้ย ไปดีกว่า ยุ่งแล้ว ยิงไปเลย ว่ายน้ำมาเหรอหมอนั่น แมว ยิงกันแล้ว โอ้ด้านหน้า ด้านหน้า โอเค เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เอาโดนส่องก่อนเหรอ ทำไมไม่ มันไม่แจ้งเตือนขึ้นน่ะ อ๋อ น่าจะเป็นแบบบังคับ เหรอ ไม่รู้ เอ้า ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนอะไรเลยอะ <laughs> โอ้โอ้ยนั่นไง ใช่ใช่ใช่เจอแล้ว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  นั่นไง วิ่งต่อแตะต่อแตะอยู่เลยนะ อืม วิ่งต่อแตะต่อแตะอยู่เลยนะ เอ้ย เราน่าจะ air strike ลงก่อนเวนเอ้ย แย่ชะมัด อืม เออเมื่อกี้เรายิงตรงไหนนะร้านค้า ตรงนี้ปะ มูนไง
Requesting close air. Target marked.
เอา <laughs> ไปปล่อยลงตรงที่ตัวเองซะแล้ว โอ้ย เวรกรรม เนี่ยฮะ เวรกรรมมีจริง เวรแท้ๆ อืม มา รอบนี้โดนแน่ โอเค
Cleared hot.
วิ่งเปล่า วิ่งเปล่า ไม่วิ่งโดนนะ อืม มันจะเข้าบ้านไปแล้วฮะโอเคย้ายฝั่ง แย่ชะมัดปืนมันก็ไม่ค่อยนิ่งเลยคุมไม่ค่อยอยู่เลยปืนเนี่ย <laughs> โอเคฮะย้ายฝั่งมา เออเออเออ ยิงกับใครอ่ะยิงกับใครอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โหโดนสไนไม่นะ โอเคมีชีวิตที่สองฮะ เวนเอ้ย
Gas is moving in. New safe zone located.
โอเควิ่งวิ่งวิ่งออกจากจุดนี้ก่อน เวนมันยิงมาจากไหนวะเนี่ย ถามจริง โอ้ย บนนู้นเหรอ บนหอเหรอวะ ไม่รู้แฮะ ออกก่อนนี่ไงเห็นไหมอยู่ที่สูงไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบตลอดเอ่อตลอดไปนะฮะ เฮ้ยโดนไล่หลังมาแล้วไง โอเคลงก่อนเลยไม่อยู่แล้ว โอ้โห เหิน โอเค ดูหน่อยซิมีอะไรให้เราสไนอ่ะ อืมเฮ้ยเยี่ยม อืมเอานี่มาดีกว่าฮะ แบบ เออ single semi auto ก็ยังดีวะ โอเค หาเกราะหาเกราะ โอเคหาเกราะเยอะๆ เกราะเยอะๆน่ะดีเพราะว่าเราเสียไปเยอะมากเลยเมื่อกี้ อ่าโอเค เฮ้ย airdrop ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไปไปไป โอเคฮะไป นี่ไง ไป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  เฮ้ย ไปไหนแล้ว อุ้ยเวน โอ้โหออกก่อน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 อื้อหือมันเดินไม่ได้พี่เอ้ย แล้วมันป่าแม่นเลยนะป่าโดน โอ้โห เอาลูกซองปืนพกยิงด้วย <laughs> แย่มาก มา ลุยกันสักตั้งวะ ฝากหน่อยเพื่อน ไหนอะ มาบ้าง มามา โอ้โหจะประชิดซะหน่อย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย หน่อย โอเคเรียบร้อยไม่รอดนะแมตช์นี้